คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะในเพจปืนแบล้งค์กันนะผมอยู่กับผมแอด Min&Boom นะฮะรอบจะส่งวันที่ 28 นะครับกันยายน 2565 นะครับวันนี้เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะโอเคนะวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวจากปกติมี 5 นะก็ส่งเคลม 1 ตัวนะครับเนื่องจากว่าแม็กฝืดเนาะก็ แจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าบอกว่าให้ส่งเคลมได้นะครับนะโอเคเราก็ส่งเคลมให้เนาะอันนี้ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ4ตัวเนาะก็กับลูกค้า3ท่านนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะฮะอันนี้ก็ของคุณณัฐวุฒินะครับนะก็สั่งเข้ามานะครับปืน Glock 19 Gen 3 ตัวธรรมดาแล้วก็แมกกาซีน2ตัวล้อพร้อมกระสุน5นัดที่ซื้อแยกเข้ามานะครับ100 บาทนะครับจริงๆแล้วได้4นัดนะแต่ผมแถมให้พิเศษ1นัดนะ แล้วก็ของคุณอรไทยสั่งเข้ามา4ตัวนะครับนะก็เป็นธรรมดาทั้งหมดนะแต่ว่ามันมีแม็กตัวหนึ่งที่ฝืดนะจริงๆมันฝืด2แล้วแต่ว่าผมต้องบอกตรงว่าตัวนี้ผมแก้แล้วหายนะครับก็เลยส่งไปได้ตามปกตินะครับแล้วก็จะมีปลอกเก็บเสียงของคุณอาผิงนะครับหรือว่าช่างผิงของเรานะครับอันนี้เราได้ทดสอบปลอกเก็บเสียงแล้วด้วยการยิงนะเราก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่เรายิงกันเลยนะเดี๋ยวไปดูนะครับ Ready Ready จะทดสอบกับปลอกเก็บเสียงนะครับนะโอเคเนาะ โอเคนะฮะก็ตามในคลิปเลยนะครับนะก็ในคลิปนะครับจะเห็นได้ว่านัดแรกเนี่ยที่ยิงเนี่ยมันจะดังก้องนะครับมันจะตึ้งแล้วมันจะมีเสียงก้องนะครับนะแล้วก็ให้เปรียบเทียบกับนัดสองนัดหลังนะครับที่ใส่ปลอกเก็บเสียงนะมันก็จะไม่มีเสียงก้องเลยนะมันจะเปาะเปาะอย่างเดียวนะครับมันก็จะดังเท่าๆกับบีบีกันนะครับถามว่าลดได้เยอะไหมมันก็ลดได้ประมาณ 40-50% นะครับไม่ถึงขั้นแบบเงียบกริบนะครับนะเพราะว่า silencer เนี่ยมันจะมีระบบที่ป้องกันเสียง ไม่ได้แบบเงียบกิ๊บจน 100% นะครับนะมันก็มีหลายคนที่ทำคลิปออกมาให้ดูแล้วเนาะโอเคเนาะก็เดี๋ยววันนี้มาดูระบบนะครับนะอันนี้ก็เรา test ยิงไปแล้วก็ตามในคลิปเลยนะโอเคนะเดี๋ยวส่งให้ช่างผิงเลยนะครับอันนี้เขาสั่งไว้ประมาณ2ชาติแล้วนะ <laughs> สั่งไว้นานมากนะโอเค เรามาเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับอันนี้601นะครับนะตัวนี้เป็น Glock 19 Gen 3 ตัวธรรมดานะครับตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าผมทำให้นะครับเพราะว่าเห็นไหมมันจะลงมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมแล้วมันก็ลงสุดนะครับเห็นไหมลงได้นะฮะเนี่ยลูกหมดแบบสไลด์แขวนนะสไลด์ค้างก็ magazine ก็ร่วงนะครับนะเพราะผมนั่งฝนนะครับ magazine ก็จะขาวประมาณนี้นะครับนะขาวเลยเห็นไหม เห็นไหมพอนั่งฝนถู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 จนมันหลุดนะครับนะเนี่ยนะครับเห็นไหมก็สไลด์แขวนนะครับนะแล้วแบบสไลด์ปิดนะดูพุ่งเลยนะครับ นะพุ่งเลยนะ โอเคนะไม่มีปัญหานะครับนะเห็นไหมสไลด์เปิดก็พุ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับนะ marking เนี่ยมันจะจุดตรงนี้นะมันก็ห้ามถอดเด็ดขาดนะตรงจุกหัวเนี่ยนะมันจะเป็น mark แบบ เป็นไขควงด้ามแบนนะห้ามไขนะครับนะเพราะว่าไขเข้าได้แต่ห้ามไขออกนะปืนก็ไม่มีตำหนินะจะมีแค่ตรงนี้แหละที่เป็นตำหนิแบบแม็กมันรอยถูแบบเยอะมากเพราะว่าผมทำให้อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าไม่ถูเลยมันไม่เด้งอย่างนี้เลยนะผมบอกตรงๆนะมันจะฝืดนะครับนะฝืดนะครับแต่ก็ไม่มากนะมันก็ไม่ฝืดนะแต่เนี้ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมสไลด์แขวนก็ร่วงปกตินะครับแล้วก็สไลด์ปิดก็เด้งดึงดังนะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันสไลด์นะครับไม่ติดขัดนะครับแล้วก็กำแพงไกลนะครับมีกำแพงแล้วก็ลั่นได้ตามปกตินะ กำแพงลั่นนะครับแล้วก็เลขโค้ดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง601นะตัวนี้นะครับที่นั่งฝนเละฝนแม็กให้นะครับก็บอกตรงๆนะแต่ว่ามันปกติแล้วนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวมาลองคัดปลอกดูกันแล้วกันว่ามันมีปัญหาไหมนะ โอเคนะ ผมจะลองใส่กับปลอกทอง2แล้วก็ปลอกเงิน1นะครับนะลองดูกันนะอ่ะมาลองดูกันเลย1นะครับ2นะครับ3เลยนะลูกหมดสไลด์ค้างนะตามปกตินะครับเนี่ยเห็นไหมมันไม่ร่วงนะเราก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ใส่ใหม่ นะครับนะก็แค่นิดนึงนะครับ เห็นไหมร่วงแล้วนะ ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมทำให้แล้วแหละแต่ว่าบางทีเนี่ยมันใส่กระสุนไปเนี่ยสปริงมันอาจจะไม่เด้งเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมแต่ถ้าสไลด์ปิดเนี่ยพุ่งเลยนะพุ่งแน่นอนนะครับจากเมื่อตอนแรกไม่พุ่งเลยนะเห็นไหมอันนี้ก็เนี่ยจะฝืดก็ดึงออกมาหน่อยนะแล้วก็กระแทกนิดนึงนะก็เด้งละ นะครับต้องใช้ระบบกระแทกนะครับนะเนี่ยดูนะ ต้องใช้ระบบกระแทกนิดนึงนะก็ร่วงนะครับแบบสไลด์เปิดนะนี่แบบสไลด์เปิดนะเห็นไหม นี่เลขโค้ด601นะครับก็ทำได้ประมาณนี้นะครับก็คือเนี่ยไม่ได้ตำหนินะแต่เป็นรอยฝนที่ผมมานั่งถูให้นะครับดีกว่าให้ลูกค้าไปถูเองนะครับนะ แต่แม็กมันพุ่งปกติเราไม่มีปัญหาหรอกมันแค่เรื่องแม็กฝืดเฉยๆนะครับนะผมก็พยายามทำให้นะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมบางทีก็ร่วงบางทีก็ไม่ร่วงนะต้องกระแทกนิดนึงกระแทกแรงๆหน่อยนะครับนะ แต่ตัวอื่นปกติลื่นแบบปื้ดๆเลยแต่ผมก็ทำให้ประมาณนี้กำแพงแล้วก็ลั่นนะครับนะ กำแพงลั่นนะครับโอเคเนาะ นี่ก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ร่วงแหละนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสไลด์เปิดร่วงไหมอ่ะดูนะ
เป็นบางจังหวะ
เนี่ยเห็นไหมเราสไลด์ปิดดูนะ เห็นไหม โอเคนะดีกว่ามันไม่ออกเลยนะ ก็พยายามทำให้เต็มที่นะเห็นไหม โอเคเนาะก็อันนี้จะนานตัวนี้หน่อยเพราะว่าต้องอธิบายให้เข้าใจเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจนะ ก็ตัวไหนดีก็บอกว่าดีตัวไหนก็อันไหนเราซ่อมให้เราทำให้เราก็ทำให้เพราะดีกว่าไปแบบ ฝืดเลยให้ลูกค้าไปทำเองงั้นไม่โอเคเนาะแต่ตัวไหนที่มันไปแล้วฝืดแบบถอดไม่ได้เลยจริงๆอ่ะส่งเคลมให้แน่นอนนะนี่มันแก้หายไงมันแก้หายนะครับอันนี้เลขโค้ดนะครับ311นะครับนะนี่311นะเมื่อกี้601แล้วก็จุกนะครับลำกล้องห้ามถอดเด็ดขาดนะเป็นก๊อกธรรมดาเหมือนกันนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างอันนี้เห็นไหม แบบสไลด์เปิดนะครับ พุ่งเลยไม่มีรอยนะแต่ก็มีนิดหน่อยนะครับมีนิดหน่อยเพราะว่าเสียดสีนะครับธรรมดาของเขาอยู่แล้ว เนาะนิดหน่อยนะครับสไลด์เปิดแล้วแบบสไลด์ปิดนะ พุ่งเลยนะสไลด์เปิดดูอีกครั้งนะเห็นไหมพุ่งนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะ ดูสไลด์ ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็กำแพงไกลลั่นนะครับ กำแพงลั่นโอเคนะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปอกกันนะครับ นะ ลองดูการคัดปอกกันนะ ผมจะลองคัดกระปอกเงิน2แล้วก็ทอง2เลยแล้วกันนะโอเคนะวันนี้ปืนมี4ตัวเนาะ อันนี้เลขโค้ด311นะครับนะที่เห็นแบบ1 2 3 4นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะกดมันก็คือแบบสไลด์เปิดนะเห็นไหม โอเคนะสไลด์ปิดนะครับ พุ่งนะครับปกติ แบบสไลด์ลงแบบมีแมกกาซีนกำแพงลั่นนะครับแบบลง กำแพงลั่นนะครับ โอเคเนาะสไลด์เปิดนะครับ โอเคเลขโค้ด311นะครับของคุณมู่นะสั่งเข้ามานะ ก็เคลมให้1ตัวนะฮะ อ่ะต่อไป315นะครับ311 315นะครับแล้วก็601เนาะ จุกลำกล้องนะครับประมาณนี้นะครับเป็นตัวธรรมดาเหมือนกันกล็อกดำ19 Gen 3นะครับ full marking เหมือนกันนะฮะลูกหมดสไลด์ค้างปลดแมกกาซีนนะครับ นะสไลด์เปิดนะครับ โอเคนะสไลด์ปิดนะครับพุ่งนะครับ สไลด์เปิดอีกทีหนึ่งโอเคนะ สไลด์ลงนะครับ สไลด์ไม่ติดขัดนะแล้วก็กำแพงนะครับลั่นนะครับเข็มทำงานปกติกำแพงลั่นนะครับโอเค ลองคัดปอกกันดูนะฮะ จะลองคัดกับทอง2แล้วก็เงิน2เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับอันนี้เรียกโค้ด315นะฮะ1 2 3 4นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลดแมกกาซีนสไลด์เปิดเนาะสไลด์ปิดนะครับ ก็สไลด์เปิดโอเคเนาะ ครั้งหนึ่งโอเคนะ โอเคนะ ปรับสไลด์ลงแบบแมกกาซีนกำแพงลั่นนะครับครั้งหนึ่ง ปรับลงกำแพงลั่นโอเคนะ
โอเค
315นะครับโอเคนะครับ โอเคต่อมานะครับอันนี้ของคุณณัฐวุฒินะครับนะณัฐวุฒินี่เป็นปืนใหม่เหมือนกันนะครับ615นะครับนะ615นะฮะ จุกลำกล้องนะครับนะเป็นกล็อก19ตัวธรรมดาเหมือนกัน2แมกกาซีนแต่มีลูกด้วยเพราะลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ100 บาทแต่ว่าผมแถมให้พิเศษ100นัดนะโอเคนะนัดละ25อ่ะลูกหมดสไลด์ค้างปลดแมกกาซีนแบบสไลด์เปิดเห็นไหมตัวนี้ลื่นเลย พุ่งปื๊สนะครับปรับสไลด์ลงแบบนะ แบบสไลด์ปิดนะ เด้งนะฮะเห็นไหม อีกครั้งหนึ่งแล้วกันสไลด์เปิดโอเคนะ สไลด์นะครับไม่มีติดขัดนะแล้วก็กำแพงไกลนะครับ ลั่นนะครับ กำแพงลั่นนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปอกกันนะ มาลองดูกันนะ ครับ1 2 3 4นะครับคัดออกมาได้ดีมากเลยนะ
โอ้โหหมุนติ้ว
ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะปลดแมกกาซีนแบบสไลด์เปิดนะสไลด์ปิด สไลด์เปิด เห็นไหม โอเคนะสไลด์ปิดนะครับ โอเคครับ ปรับสไลด์ลงแบบมีแมกกาซีนกำแพงลั่นนะครับ กำแพงลั่นนะครับไกนิ่มทุกตัวนะครับแล้วก็ สไลด์ดีมากนะครับแล้วก็กระสุนนะครับมาดูตัวแรกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ601นะเดี๋ยวจะมีปัญหานะไม่มีปัญหาหรอกนะเห็นไหมสไลด์เปิดนะ โอเคนะนี่นะปึ๊บไม่ออกนะ โอเคนะสไลด์ปิดนะ โอเคนะ
โอเค
โอเคนะครับนี่นะให้ดูก่อนนะ601นะจะหาว่าเพราะดูตามโค้ดเลยนะครับมันแก้ไขไม่ได้นะถ้ามีปัญหาอะไรมา โอเคครับก็รอบวันนี้เรียบร้อยนะฮะก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมด4กระบอกกับปลอกเก็บเสียง1แท่งนะครับนะขอบคุณช่างกิ่งเนาะก็มีส่งเคลมหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเคลมเสร็จเดี๋ยวเป็น EP หน้าเดี๋ยวจะมาบอกเนาะว่าได้วันไหนนะครับนะก็เป็นของคุณอรไทยเหมือนเดิมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องยังไงนะครับก็กราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับปืนไหนที่เราไม่ดีหรือว่าแก้ไขไม่หายจริงๆเนี่ยเราจะส่งเคลมให้ตัวไหนที่มันแก้ไขหายแล้วเราก็จะแจ้งแล้วก็บอกตามตรงนะครับแล้วก็มีวิดีโอให้เราให้เห็นเลยว่าเราทำหายจริงๆนะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยบอกแต่ปากเปล่านะครับนะเราก็มีให้เห็นเป็นวิดีโอเป็นหลักฐานเลยนะครับนะก็สำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับ ID Line เราก็ขึ้นมาให้นะครับอย่าลืมนะครับนะโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับไม่มีเก็บปลายทางนะแล้วก็กดติดตาม subscribe ที่ YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวรีบแพ็คแล้วส่งให้ลูกค้าทั้ง3ท่านก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับ รอบจัดส่งวันที่ 28 กันยายน 2565 นะฮะแพ็คเรียบร้อย3ท่านนะครับ ของคุณอรไทยนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มีเคม1ตัวนะครับ ก็เลยส่งไปแค่ 3 ตัวก่อนนะ แล้วก็ของคุณอาผิงนะครับ เป็นปลอกเก็บเสียง Axa 1911 หรือว่าจะใส่กับ Kuzey หรือกล็อก Kuzey ก็ได้นะครับ แล้วก็รีเท P228 ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ของคุณณัฐวุฒิศรีจันทร์นะครับ เป็นกล็อก19 นะครับ ตัวธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีกระสุนด้วย 5 นัดนะฮะ อันนี้ก็ 3 ตัวนะ โอเคนะครับ รอบวันนี้นะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนำไปส่งให้นะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะสวัสดีครับ